ค่ะ ถึงแล้วนะคะ อาหารก่อนนะคะ
ยังไม่เสร็จมาดามยังไม่เสร็จ
ไม่ไม่ไม่หนูถ่ายวิดีโอหนูก่อนเฉยๆไม่ไม่พี่ถ่ายของพี่เองถ่ายวิดีโออาหารเฉยๆมาแล้วนะคะ
มาดามรอเพื่อน
วันเกิดนะคะ ดูนะคะ อาหารเกิดนะคะ ชมพักชมพักพี่น้องเอ้ยพักกระดอกพักกระเดาตำมะฮุ่งแซ่บเวอร์นะคะ อันนี้น้ำอันนี้อะไรนะ กะทิพี่น้องผัดมีโอ้ย
อัมพรเขาทำไงวะ
พี่น้องเบิ้งพี่น้องเอ้ยเบิ้งนะพี่น้องสอนบ่พี่น้อง ผัดไทยนะคะ ผัดไทยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่จินตนาคนสวยนะคะ ผัดไทยนะคะ พี่น้องเอ้ยผัดไทยผัดไทยพี่น้องเอ้ยเบิ้ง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 
โอ้ยเจ็ดสวยนะคะค่ะ
ต้มยำกุ้งนะคะหนึ่งปลาพี่น้อง
แอบแอบเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะอืม
น้ำพริกกะปิด้วยนะคะ
ต้องแอบหน่อยนึงอะพุงออก
น้ำพริกกะปิด้วยนะคะฝีมือ
แอบข้าง
ตัวเอง
คุณพี่
นึง
ไม่ได้อะไรหรอกตัวเล็กนิดเดียว
สาวเองนะคะ
ไม่ก็หนูแอบไงจะได้แอบแบบ
อันนี้ ผักดองนะคะผักดอง
จะได้ให้มันภาพออกมา จะได้ไม่อ้วนไง แอบไปครึ่งนึง
สะเดานะคะ น้ำพริกกะปิผักสะเดาด้วยนะคะ
แอบครึ่งตัวไง
แกงไตปลานะคะ
ภาพเข้า
แกงไตปลานะคะ อันนี้ก็ปลาทดนะคะหนึ่งปลาทด ข้าวปุ่นกับมีเด้อพี่น้องเด้อข้าวปุ่นเด้อ
หอมแกง
แล้วก็ต้มยำกุ้งนะคะ
อื ม
มะนาว
หอมมะนาว
ต้มยำกุ้งนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือคือคือ
กินเลยนะเสร็จกันหรือยัง
เสร็จแล้วมามามา
เร็ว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 
ขอบคุณนะคะ มาดามพรขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ มาดามเจษนะคะ น้องพรน้องเจษนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้
ถ่ายคนเดียวอ้วนเลยไม่มีใครบัง
อ โอเคนะคะได้ของขวัญของขวัญวันเกิดได้พี่น้องเด้ออ่าอ่ามาดามเจษยิ้มหน่อยคุณน้องสาว โซเฟอร์นะคะ เป็นได้ทุกอย่างนะคะ ทั้งโซเฟอร์ทั้งนักร้องนะคะ <laughs> อ่ามาดามพรยิ้ม มาดามพร เดี๋ยวอย่ามาไทยเดี๋ยวอย่ามาไทยเอาเอามาดามพรยิ้มหน่อยไปยืนตรงนั้น อ่าสวยๆนะคะ ทักทายเอารายงานตัวหน่อยอ่ามาดามโพเตโต้โฆษณาหน่อย
สวัสดีค่ะ โฆษณาบางแดงพี่น้อง
อ่าวันนี้มาทำอะไร
อย่าลืมมาซื้อโปเตโต้ที่บ้าน
<laughs> แล้ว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 เจ้าภาพคุณพี่สาวแต่งตัวไม่เสร็จนะคะ
มีโปเตโต้ขายค่ะที่บ้าน
วันนี้วันนี้มีสี่สาวนะคะสามสาวทานข้าวก่อนนะคะ
กินก่อนแล้วนะคะ
โอเคได้พี่น้องเด
กินก่อนแล้วมัน
้อ
กินเลยซิ
หอม
ทานข้าวด้วยกันนะคะ
มก่อนแล้วค่ะ กินเลยเดี๋ยวไป
ฮึบฮึบฮึบทานก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ อืมของขวัญนะคะ
อืมกับพอพี่น้องกินยังก่อนละบาดเนี่ยั
น่ารักน่าร ก บ๊ายบาย กับข้าวน่าเจ๊ะมากเลย
กินอะไรก่อนละบัดนี้
ส้มตำส้มตำเปิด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 โชว์ดูสิยกยกยกโชว์หน่อยสิสวยขนาดไหน
เปิดพระอบ
เปิดพระอบ
อ่ะอ่ะ หอมไหล โอเคนะคะบ๊ายบายรักนะคะเพื่อนๆอืม กินอิ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อนั่งค่อยก่อนเด้อกินข้าวก่อนกินจักชั่วโมงก่อนพี่น้องก็จะเปิดผ้ามักกั้ง พี่น้อง วันนี้จะร้องเพลงจัดหางเครื่องนะคะ มาครบสูตรเลยนะคะบ๊ายบาย
อืม
กินอะไรก่อนดีนะ